สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ตั้งใจทำมาให้เป็นพิเศษเลยค่ะ สำหรับท่านที่เคารพและศรัทธา องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมทั้งชื่นชอบผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สองร้อยห้าสิบ ปี สถาปนากรุงธนบุรีค่ะ เหรียญนี้นะคะ ออกที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร บางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครค่ะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งวัดหงส์นะคะ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นวัดที่อยู่ในพระราชอุปถัมภ์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เรามาชมความงามของเหรียญพร้อมๆกันนะคะ สำหรับเหรียญนี้ค่ะ บอกเลยว่างามมากๆ สมกับเป็นการตรวจสอบแก้ไขแบบของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เลยค่ะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะจะมีโค้ดพร้อมทั้งหมายเลขกำกับด้วยนะคะ เห็นโค้ดไหมคะคำว่ารวยค่ะ และมีหมายเลขกำกับด้วยค่ะ สำหรับด้านหลังเหรียญนะคะ จะมีคาถาบูชา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สองร้อยห้าสิบ ปี สถาปนากรุงธนบุรีค่ะ อย่างที่แจ้งให้ทราบตั้งแต่ต้นนะคะว่า เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินเหรียญนี้ ออกที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดโบราณที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยเศรษฐีชาวจีนชื่อหงส์เป็นผู้สร้างด้วยแรงศรัทธา จึงเป็นวัดราช ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ท่านได้ทรงสถาปนาวัดนี้ให้เป็นวัดหลวงชั้นที่หนึ่ง ใช้ชื่อว่าวัดหงส์อาวาสวิหาร ในสมัยนั้นวัดหงส์เป็นวัดที่สำคัญและรุ่งเรืองมาก เป็นแหล่งใหม่ของสำนักสงฆ์สามเณรจำนวนมาก และเป็นศูนย์การศึกษาที่เจริญเข้าขั้นมหาวิทยาลัยค่ะ วัดหงส์นะคะ นอกจากจะตั้งติดกับพระบรมมหาราชวังแล้ว ยังเป็นวัดที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ ทรงสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ศาลาการประเรียน เสนาสนะ และกุฏิค่ะ พระองค์มักจะเสด็จมานั่งวิปัสสนากรรมฐานในพระอุโบสถหลังว่างจากพระภารกิจเสมอ โดยที่วัดหงส์แห่งนี้นะคะ ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จมาสรงน้ำที่สระน้ำมนต์ทุกครั้ง เมื่อมีพระราชพิธีสำคัญ รวมถึงก่อนการออกรบ ต่อจากนั้นประชาชนในละแวกใกล้เคียงค่ะ ก็ได้พร้อมใจกันสร้างศาลขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์และปรากฏเป็นที่สักการะเคารพของประชาชนในท้องถิ่นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็คือศาลเจ้าพ่อตากวัดหงส์ เรามาชมความงามของเหรียญกันนะคะ ด้านหน้าตอกโค้ดแบบนี้เลยค่ะ รวย แล้วก็จะมีการตอกหมายเลขกำกับไว้แบบนี้ค่ะ และมีอักษรภาษาไทยเขียนไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เหรียญนี้นะคะได้รับการออกแบบโดยคุณวิทยาสิริยาวรานนท์และได้รับการตรวจสอบแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิพิพัฒน์ค่ะเรามาชมด้านหลังเหรียญกันค่ะ สำหรับด้านหลังเหรียญนะคะ จะมีอักษรเขียนไว้นะคะว่า สองร้อยห้าสิบ ปี พร้อมทั้งพระคาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพสตู วินาศสันติ สถาปนากรุงธนบุรี วัดหงส์รัตนาราม และนี่ก็คือเรื่องราวของเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สองร้อยห้าสิบ ปี สถาปนากรุงธนบุรี ที่ออกโดยวัดหงส์รัตนาราม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งได้รับการตรวจสอบแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิพิพัฒน์ ซึ่งการจัดสร้างในครั้งนี้นะคะ จัดสร้างทั้งหมด สอง พิมพ์ค่ะ ก็คือพิมพ์ A กับพิมพ์ B ค่ะ จะต่างกันที่ขนาดนะคะสำหรับพิมพ์ A จะมีความสูง สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ และเหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นพิมพ์ B ค่ะ ซึ่งมีขนาดความสูง สามจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ และเนื้อนี้ก็คือเนื้อทองแดงรมดำ ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ของเราค่ะ และถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ